พัฒนาตัดหญ้าบ้านสวน ลุงพวนพาแซ่บครับ ไปลุย ลุยเลยยามมื้อเช้านี้นะครับเอา เร่งขึ้นนะครับเร่งเลยเร่งเลย กวาดกวาดกวาด ก่อนไปทำงาน อืมมันมี ก้อนหินมีหยังโอ้กระถางดอกไม้เก่าบ่อยู่นี่นี่ เหยียบหาเหยียบหาครับ เคลียร์หาเคลียร์หา บ่มีดอก ตัดต่อพี่น้อง ลุงพวนพาแซ่บตัดหญ้าหน้าบ้านสวน เครื่องไม้เด้อครับนี่ซื้อใหม่เด้อนี่ ซื้อมาได้สองมื้อนี้ละ ลองไปสองเที่ยวแล้ว ซื้อใหม่ ซื้อใหม่ต่อมื้อนี้ เก่าเขาใหม่เล่าเนาะพี่น้องเนาะเอาไป ไปตัดไป ไปตัดไป แห้งดีอยู่ดอกพี่น้อง แห้งดีเติบอยู่คันเร่งแห้งเนาะโอ้ ตัดกระจุยกระจายไปพุ่นเด้ เครื่องไม้ ปวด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  เห็นก้อนกีแล้วนี่ก็เฮ็ดปีนี้ครับเท เทปีนี้ครับนี่เฮ็ดปีนี้ เทซ้ำสองเนาะ อันเก่ามันก็ ชำรุด เป็นหลุมเป็นบ่อก็เททับที่เทไม่เอาเอาเอา ไม่ไม่ไป ต่อลุงพวนเฮา ลุงพวนไปต่อเลย เฮ้ยบ่เตียงปานใด ปวด ปวดโอ้ โอ้ ครับพี่น้อง สอบเครื่องใหม่ ครับพี่น้องสอบใหม่เครื่องใหม่ ไป